เพราะทุกที่คือรันเวย์ เลดี้ปราง ร่วมสร้าง Soft Power เผยลุคแฟชั่นผ้าไทยสุดปัง ทำเอาโซเชียลฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเลดี้ปรางกัญญ์ณรัณได้ออกมาอวดแฟชั่นผ้าไทยที่นำมาตีความใหม่ พร้อมถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าประทับใจ ท่ามกลางสายตาชาวญี่ปุ่น และนักท่องเที่ยวต่างชาติ ผ่านแลนด์มาร์คดังใจกลางกรุงโตเกียว แหมแหมแหมอากาศร้อนของโตเกียว หรือจะสู้ความฮอตของเลดี้ปราง กางเกงมวยผ้าไทยที่ตัดเย็บโดยช่างในชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี ทำจากผ้าฝ้ายของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พร้อมเสื้อคลุมดีไซน์อาร์ตที่ทำจากผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติจังหวัดขอนแก่น นำเศษผ้ามาตัดต่อจนเป็นลวดลายยูนิคสุดๆ และยังมีแฟชั่นผ้าไทยและงานคราฟต์เก๋ๆ พร้อมเครื่องประดับงานเบญจรงค์ที่เท่ไม่เหมือนใครจากแบรนด์ดัง พร้อมผลักดัน Soft Power ของไทยให้ประจักษ์กลางชิบูย่า บอกเลยนะคะว่า ปังสวยสะกดทุกสายตาจริงๆค่ะ